แล้วก็วันนี้ทาง พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ครับ
พร้อมกับรองผบชน.พลตำรวจตรีธิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับมาสาธิตการใช้เครื่องบินบังคับ ติดกล้องวงจรปิดหรือว่า CCTV นะครับก็จะเป็นการใช้บังคับเพื่อบันทึกภาพในมุมสูงนะครับซึ่งทางพลตำรวจโทคำรณวิทย์เนี่ยบอกนะครับว่าใช้เงินส่วนตัวซื้อมาเลยนะฮะเพื่อภารกิจนี้ซื้อมา2ลำลำละ 100,000 นะครับมีการติดตั้งอุปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูง
อืม
สามารถบันทึกภาพในที่มืดได้อย่างชัดเจนเงียบด้วย
อืม
ตอนบินอยู่บนท้องฟ้าเนี่ยไม่มีเสียงจะมีเสียงก็เฉพาะตอนขึ้นตอนลงเท่านั้น
ครับ
นี่นะครับแล้วก็ในอนาคตก็จะมีการสั่งซื้อ เครื่องบินบังคับแบบนี้เนี่ยนะฮะมาเพิ่มอีกแต่ตอนนี้ซื้อมา2ลำก่อนจะเก็บภาพผู้ชุมนุมในมุมสูงใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดเครื่องบินนี้สามารถช่วยงานตำรวจได้มากเลยนี่นะครับ
ไหนอะ
มีไหมฮะมีตอนที่ทางพลตำรวจตรีธิติราชหนองหาน บังคับเครื่องบินอันนี้ให้ดูไหมฮะ
อืม
อ๋อเห็นแต่ภาพคุณคำรณวิทย์
เห็นแต่ภาพคนซื้อ
กลัว
ลำละแสนเลยเหรอ
ซื้อส่วนตัวเลยเหรอ
ส่วนตัวเลย
จริงหรือเปล่า
นี่
ขอดูใบเสร็จได้ไหม ไม่ได้ดูถูกท่านนะแต่ขอดูได้ไหม จริงเหรอ
ลำละแสนนะครับ
ลำละแสนสองลำก็200,000 กว่า
ใช่ใช้เงินส่วนตัวเลย
ขอดูใบเสร็จนิดนึงได้ไหม ขอดูนิดนึง ใช้เงินท่านเลยเหรอ
ก็ท่านบอกแบบเนี้ย
โหปั้มมากอะปั้มมาก นี่
นี่
นี่ฮะนี่เหรอ
อันไหนดูเต็มๆหน่อยนี่
นี่นะ
นี่
นี่เหรอ ลำละแสนเหรอ
นี่แหละลำละแสน
โอ้โห
โอ้โหแบบ 7,500 มาไหม ท่านได้ต่อบ้าง 7,500 มาป่ะเนี่ย
อยากดูตอนมันบินนะ
อืม
คืออยากจะรู้ว่าซื้อจากไหนใช่ไหม
เราไม่ได้บอก
ซื้อจากไหนแล้วก็ เขาดูใบเสร็จนิดนึงนะ มันจะมีชื่อบริษัท โอ้อยากรู้อ่ะ
อืม แต่อย่างพวกโดรนเนี่ยที่นักข่าวใช้กันน่ะ
อะไร ดูตอนขึ้นบินหน่อย
เออ อันนี้ตอนอยู่อากาศ
อ๋อนี่นี่ นี่นี่ เนี่ยลำละแสน
อะไรนะเมื่อกี้คุณบรรจงพูดอะไร
พวกโดรนที่นักข่าวเขาใช้กันน่ะโดรนน่ะคล้ายๆ
โดรน
อืม
เฮลิคอปเตอร์อ่ะที่ไปเก็บภาพมุมสูงกันน่ะ
อืม
แล้วก็ผมไปดูราคาไอ้แบบรุ่นที่มันบังคับผ่าน iPhone iPad ได้อะ ลำหนึ่งพันกว่าบาทเองไม่ใช่พันกว่าบาทหมื่นกว่าบาทเอง
เฮ้ย เฮ้ย
หมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าบาท ประมาณ15,000ได้ต่อลำนะ
อืม
บอกเบอร์ส่วนตัวบรรจงให้กับท่านคำรณวิทย์ทราบเลย
อันนี้ลำละแสนนี่สงสัยติดอุปกรณ์ไฮเทคมากเลย
แต่มันดูแล้วมันกองแกงเนาะ
อืมผมกลัวจะโดนแบบหนังกระติกยิงร่วงเลย
ที่อ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ดที่น้ำมันดิบรั่วเนี่ยเขาก็มีใช้เครื่องบินบันทึกนะ
ครับ
เออใช่ใช่ใช่
เห็นไหมฮะเห็นเลยใช้เครื่องบินร่อนเนี่ยหรือว่าฮอก็ไม่รู้โดรนหรืออะไรก็ไม่รู้
เออ
บันทึกภาพไว้ใช่ไหม
บันทึกภาพแล้วดีเลยอ่ะ
อืม
เห็นเลยว่าโอ้โหเห็นการทำงานแบบเห็นชัดเลย
อืม
นะฮะ ไหน
เนี่ยตัวนี้
นี่ ท่านผู้ชมฮะนี่แหละฮะ
อันนี้บันทึกภาพจากมุมสูงนะฮะ
นี่ฮะ ที่คุณบรรจงบอกลำละหมื่นโอ้โห
เราละหมื่นกว่าบาท
หักหน้ากันชัดๆ
แต่นี้เขาอันนี้ของคุณคำรณวิทย์เนี่ยลำละแสนนะฮะ บันทึกภาพที่มืดได้นะฮะ
Nation Drone เห็นไหมฮะเห็นไหมโอ้โห ไม่จะเปิดแต่ไม่ต้องเปรียบหรอกให้ดูภาพนี้ก่อน ปะโธ่ ให้ดูภาพเต็มๆก่อน เห็นไหมมุมได้เลยนะฮะ
มุมดีเลย
โอ้โห แล้วบังคับด้วยสมาร์ทโฟนด้วยใช่ไหมฮะ
รุ่นใหม่นี้บังคับด้วยสมาร์ทโฟน iPad iPhone ก็บังคับ แล้วก็ดูจอจาก iPad iPhone เนี่ย มันจะเชื่อมกันไงกล้องข้างบนกับจอที่เราดูอยู่
คุณระวังนะคุณกลางคืนไปไหนมีไอ้เครื่องนี้ตามธีระด้วยนะ ไม่รู้ใครแบบเมียใช้ตามป่ะสะกดรอยดู
ผมยิงทิ้งเลย ยิงเครื่องนี้ทิ้งเลย
เอาหนังสติ๊กยิง
เอาหนังสติ๊กยิง
เอาเราพักสักครู่ได้กลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ นักข่าวบังคับ